โอเคก็ขอกราบ
อืม อะไรอ่ะงำงำงำ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Evil Day วันนี้เราก็อยู่กับช่องติดคอเกมมิ่ง วันนี้ก็อยู่กับเกม The Mimic The Mimic The Mimic
กินแล้วเกมมิ่ง
Chapter 1 กับ Chapter 2 ผมได้เล่นมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โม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 
วันนี้ผมจะมาอัดคลิป chapter 3 ให้ทุกคนดูกันนะครับ วันนี้เรามีกัน6คนนะครับ ตอนแรกมันจะมีคนหนึ่งไม่ได้เล่นครับ ใครเข้าช้าก็อดนะครับ งั้นก็ตามไปหนึ่ง
อ่ะ
ไอ้ดีไม่ต้องเล่น
ห้าคนครับ5 คนครับ5 คนครับ ไปครับไปครับพุ่ง
ไอ้ช้างกูแล้ว
ไปที่5 คนครับไปที่5 คนครับ มีคนไม่ได้เล่นนะครับ
บาย
แม่ง
ถูกรังแกได้ไหมครับไม่พอยังมาถูกรังแกในนี้
นี่นะครับไปกันเลยลุยโลด
หยาบแน่เลย
อุ้ยผี
หยาบเยอะแน่เลย
อ้าวแล้วอีกคนนึงอ่ะโอเคครับมันหลุดนะครับเดี๋ยวจะตัดฉากไปที่อีกแมปนะครับ โอเคแล้วครับก็ตัดมาที่เกมนี้เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้แก่นี่แม่งหลุดนะครับเนี่ยไอ้แก่เนี่ย
เข้า safe zone ก่อนเลย
ไปไหนครับ
ตอนนั้นไฟอิงพูด
เฮ้ยเจอว่ายน้ำไปเดินน้ำไปเดินน้ำไปน้ำท่วมนะครับ
ตอนนี้ไฟอิงพูดได้นะครับ น้องก็ต้องเรียบร้อยแล้ว ไอ้แก่รีพุง
แม่คิดอะไรอยู่ไปแก่รีพุ่ง
ไม่ใช่รีพุงลุงพีทีมแกรี่บูวีไทยนะครับไอ้คนตัดต่อชื่อพีนะครับ
ชื่อพีนะครับ
แล้วเขาบอกให้ตัด
แล้วเขาก็ชอบกวนซด ด้วยนะครับ ผมก็เลยชอบเรียกเขาว่าไอ้แก่ดูหน้ามันครับดูมันแต่งตัว
โคตรรกเลยรกลุงลังจัด
มัน ใช่แล้วลองดูดิที่เอวมันอะมันมีเป็ด
แล้ว ผม อยากใช้ไอ้นั่นเลยอ่ะอยากใช้ ไอ้ตัวคอสเพลย์ไฮคิวที่มันกดตีนที่เราให้ไอ้นั่นแหละ
พี่มองไม่ค่อยเห็นเลย นะครับเดี๋ยวผมเดินนำเองเพราะผมปิดเสียงเกม
เอาเสียงด้วยครับเอาเสียง
ผมปิดเสียงเกมไว้ครับเพราะมันดังมาก
ผิดอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะอุ้ยวาร์ปว่ะ
มันไม่มีเสียงเลยครับบัตรเป็น1 ขีดพอ มันจะได้ยินเสียงอะไร
เฮ้ยทำไมเรามาคนเดียวอ่ะ
เนี่ยมันดังโคตรดังเลยเว้ย
มันไม่ดัง
อ๋อเนี่ยลุง อ้าวสวัสดีลุงพีทำไมเรามากันสองคนน่ะ
มันดัง
เพราะว่ามันจะว้าป่ะดิ
อ้าวนี่ไง
เอ้าแล้วทำไมมันยังไม่วาร์ป
ดี
เนี่ยมันวาร์ปมาเนี่ยเราวาร์ปเรา
เว้ย ไปเลยไปเลยเราสองคน
วาร์ปมาจาก
บายบายดี
เหลือกูคนเดียว
เฮ้ย
ว้ากูไม่สิ
น่ากลัววะ
โอเคครับมาแล้วครับมันก็วาร์ปไปที่เรียบร้อยแล้วครับวาร์ปคนสุดท้ายด้วยคุย
วิ่งได้นะครับทำไมทุกคนไม่วิ่ง
อ้าววิ่งได้เหรอเนี่ย
ใช่ครับแต่อย่าใช้มากเลยครับเพราะว่าเอาไปวิ่งหนีผีจะดีกว่า มาครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันนะ
โอเค
โอ้
ครับนี่นะครับผมจะให้คนตัดต่อไปให้ครับล้อเล่นล้อเล่นแต่ยาก
ผมน้ำพัง
อะไรอ่ะเป็นเกิร์ลอะไรอ่ะโอ้ไม่อ่านก่อนเลย
สาอะไร ขี้เกียจอ่านต้องอ่านหรอกโอ้โหยาวจัด
ขออ่านก่อนดีโอ้
โอเคครับเสียงไม่มีเสียงเพลงแล้วมาครับมาครับ
หนู อะไรอ่ะ
ใครทำอะไรวะ
ไอ้แก่เดินไปอย่างนั้นไม่กลัวผีเลยเนาะ
เจอแล้วก็ช็อกตายคาโทรศัพท์อ่ะโยนโทรศัพท์
<laughs> เขาจำได้ว่ามันจะต้องมีผีอ่ะมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไอ้ปักไอ้เฮ้ย แกของแต่งตัวเยอะนะแล้วกูวาง
อย่างเงี้ยมันมีผีแน่ๆเว้ย
คนอื่น
ไม่เหมือนใน Demon Slayer เลยที่มันเป็นตัวตีกลองอ่ะ
มูซันมูซัน
มันเหมือนในตัวตีกลองเลยที่แบบตีถึงแล้วทีนี้บ้านก็จะหมุน
ไอ้ไม่ใช่มูซันไอ้ตัวตีกออ่ะ
ไออะไรวะชื่อ
ไอ้ปั๊บเขาบอกให้นะเขาตั้งแต่ chapter แรกอ่ะแบบนี้มันจะเป็นเขาวงกตแล้วมันจะมีผีวิ่งไล่เรา
ครับเต็มตัวกรีดครับ ไปดิไปดิ
ชิบ
เฮ้ยหรือว่ามันมีทางไปบอกอยู่ไหมเหมือนไม่เหมือน chapter แรกเนาะ เฮ้ยพี่มันเปิดได้เปิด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 
อะไรอ่ะ
เปิด
มันล็อกอยู่
เฮ้ย ขอทำไมอะ
กินอะไรกันกูตกใจหมด
ขอทำไม
ต้องไปหากุญแจ
ใครว่าอะไรอ่ะ
กูว่าแล้ว
กุญแจอ้าย
เหี้ย
เหมือนก็เหมือนแบบบอดี้นะครับ
ตกใจหมด เอาไอ้แก่มาคนเดียวไม่บ้าได้แก่
การกี้ก็คือทักษะป้องกันตัวนะครับ
เฮ้ยเนี่ยเปิดประตูได้
ไม่เปิดอะโอ้ย
เปิดได้ นี่ก็ต้องเปิดได้ ไปอะไร
โวยวายว่ะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
อะไรโง่
เฮ้ยอย่าทิ้งกูดิ เฮ้ย
โอ้ยแก
ไปทางนี้ไปทางนี้ข่วยเหมือนเดิมเลย
ต้องหาโคบาต้องหาโคบา หาแฉลงมางัดไอ้ไม้หน้าโง่
กูกลัวว่ะแม่ง
คนตัดต่อดำ
คนตัดต่อนี่แบบเขาถึงแม้เขาจะเคยอะไรอ่ะ
ฝึกไว้ฝึกไว้ลงพีฝึกไว้ลงพีฝึกไว้
อะไรอ่ะลิฟต์เหรอเฮ้ยชั้นอะไรอ่ะกดมั่วดิ
อะไรอ่ะ
ฉันรักเธอ
หาโค้ด
ฉันรักเธอคนเดียว
หาโค้ดเหรอ
ไปหาคนอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
กลัวว่ะแม่ง
ไอเกมมันก็วิ่งไปเราเพื่อนนะตายมานะ
มันกล้ามาจากไหนมันเอาความกล้ามาจากไหนวะ ดูมันดิ อะไรมันมาไหม
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะไม่มี โอ้ยกูก็นึกว่ามันมีคำหยาบอาจจะเยอะนะครับ
หาที่ผมน่าจะมีมั้ง มันต้องมีอะไรเลย
ปิดวะ เฮ้ยเสียงใคร
ไอ้สองคนนี้มันเดินติดกันเลยนะ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรชั้น
อ่านไม่ออกครับไปครับ
โอ้อ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่นยาก
โอ้ภาษาญี่ปุ่น
อังกฤษว่าไปอย่าง
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
อังกฤษนี่แบบได้ นะครับเดินไปครับเดินไปครับไม่ต้องกลัวครับ
ใช่
มันมีไอ้แก่คอยเดินนำอยู่ไอ้ชิ้นนี้ไม่เคยกลัวเหี้ยอะไรหรอก
ไม่ทำไม
มันคือโค้ด
มันคือ
โ
อ๋
โค้ด
ค้ดอะโค้ดมันคือ
อ แล้วมันจะแจกโค้ดยังไง
แล้วมันจะแปลยังไงอ่ะ
เออแล้วมันเป็นตัวเลขด้วยที่มันให้เขียนโค้ดอะแต่ว่ามันเป็น
เออ ตรงนี้คืออะไรไอ้แก้ว
มันจะพามาออกมันจะพาออกเหรอจะพาออกทำไม
พาหลงเนี่ยไอ้แก่เนี่ยมันจะพาหลงเนี่ย
เพราะว่าเขาวงกตมันไม่มีตัวอะไรตามจริงเหรอ
เฮ้ยแป๊บนึงออกไปหน้านี่ก่อนไหมเผื่อมันมีทางไปเหมือนที่แบบเราเคยโง่กันใน
ก็ดีนะ
chapter เท่าไหร่แรก
เฮ้ย
นี่ไง
มีทางออก
นี่ทางเดิมว่ะ
มีอะไรไหม
มา
เรากลับมาทางออก
กลับมาทางเดิมก่อนอ่านก่อน
เรากลับมาทางออก
โอเคกลับมาเหมือนเดิม
A little girl name โอ้อันนี้น่าจะเป็นแค่ประวัติเฉยๆไม่น่ามีอะไร
โอเคไป
เป็นประวัติเด็กหญิงกับ พ่อมดเอ้ยแม่มดเหรอ ไอ้แก่อย่าพาหลงนะ
ไอ้แก่เนี่ยพาหลงแน่ดูเขามันดิเขามันควาย
ไอ้วิ่งกันอย่างเดียวเลยพวกนี้
พอมันมีตัวอะไรช้ามาข้างหลังคนข้างหลังนี่อาจจะเป็นคนที่ดวงตัวที่สุด
เราน่าจะ เออว่ะถ้ามาชาร์จมาข้างหน้าลูกปีก็ตายหามันแน่
เจอกันดี
เอาง่ายๆตรงที่ดีที่สุดคือตรงกลาง
เพราะฉะนั้นเราอยู่ตรงกลางๆอยู่ตรงกลาง
วิ่งอย่าทิ้งกูอยู่ข้างหลังดิ
เมื่อกี้เราไปถูกทางแล้วเว้ย
ใช่เหรอ อะไรประตู
เราก็ไปมุม
เออ
ก็ปิดเหมือน
นี้
เพราะ
เดิม
เอ้ยตรงนี้ก็เปิดได้ด้วยว่ะ
อันนี้มันเป็นทางล็อกเว้ย
นำสิหลงแล้วเนี่ย
ไม่ได้
เราต้องลงไปอะถูกแล้ว
อะไรออ้าวแล้วคือจะขึ้นมาทำไม
แล้วโค้ดอะมันบอกว่าให้ลองหาดูรอบๆใช่ป่าวะ
ทำไมกูเป็นน้ำเนี่ย ไปเดินลงไป ไม่ใช่กูไป
ปิดประตูอาจจะมีไหมวะ ว้าย
วาย
ตกใจอวตารกราฟชิบหายเลย เอาจริงๆไหม
น่ากลัวขนาดนั้นเลย
กลับมาทางเดิม
อันเนี้ย
มันมีอีกหลายทาง
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยเดินติดกัน
มันมีหลายทางอะจริงๆ
เอ้ยเดตอนนั้นเขาเดินผ่านมาตรงแถวๆนี้แหละมันเขาเจอตัวอะไรมันสูงสูงสูงเดิน
ไฟกระพริบ
ยืนอยู่อะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตัวไล่เราอันเนี้ย
เว้ยไปกับพี่
อ๋อ
โค้ดออกอะโค้ดเนียวัน
อ๋อมันเป็นภาษาญี่ปุ่นไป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 กลับกลับ
บ๊ายบาย
มันแหละไอตัวสูงๆตัวขาวๆนั่นแหละมัน
ไปยิง
อยู่กับพี่ ตรงไหนวะโค้ดอะโค้ดมันตรงไหนวะ
อะไรไปมีอะไร ทำไม
เอาทิ้งนะทิ้งนะ
ทำไม เอ้าแล้วไปยืนนิ่งเด้อ
ไหน
รอบอกโค้ดอ๋อเดี๋ยวไปมันกดให้ไปดิ
รอบอก
ชิงเฉียนชางจื้อเอาดีเจ้าจ้าเป็นเจ้เป็นชาเอาไปแล้วบดแฟงเจ้า
วี วีมาผมมาไหนอะ
ครับ
ไม่มันบอกว่ามันจะต้องหาเอาไม่ใช่เหรอไฟอิง ฮะ
แล้วเดินกันมายังไงวะ
เราก็เดินผ่านมาแล้ว
ตำนานครับผม
มันมีเสียงอะไรอ่ะเสียงลมเหรอแบบ
เหมือนเสียง
อ๋อใช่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 
มันภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวไปไปไป
ใช่มันต้องจำไอตัวเมื่อกี้มันต้อง
ไปโค้ดไปโค้ดไปหาโค้ดไปไปไปเดี๋ยวไฟยิงรอก่อนนะเดี๋ยวไฟยิงรอก่อนไฟยิงรอก่อนเป็นเลขจีนเหรอวะ
ไปจำมันต้องไปจำ มันต้องไปจำมันต้องไปจำ เลขจีนเหรอ
นี่เป็นจีนเหรอไม่ใช่
อันนี้ประเทศจีนเนี่ยอ๋อโอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ
มันไม่ใช่จีนเหรอเที่ยงเพียงช่างเสียทิ้งทีทีทีกลัวอยู่
อันนี้มัน เออไม่ไฟยิงเราต้องไปจำไฟยิง
ก็ไปจำด้วยกัน
โอ้ ทิ้งกูกับไฟยิงดื้อเดี๋ยวมันก็พุ่งมา
มันตาย
jump scare หรอก ใส่คำเตือนไว้ด้วยดื้อเก๋เพราะว่ามันมี
ตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่า
jump scare นะ
เว้ยมาหลงไอ้เก่งไปตามแม่งแหละ
เห็นไหมห้องเขามันสว่างตอนเดินด้วยกันอะ หาดิหาเลขนี้มันเป็นป้ายอะ
เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว ตัว เดี๋ยวให้แกะ
มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะเป็นตัวฮือ
เดี๋ยวคิดเอ้ยถอยปากไปครับถอยไปเดี๋ยว
สามเอ้ยสาม
นี่เดี๋ยวแคปภาพไว้ให้ว้าย
เอ้ยไอ้แก่บัง
นี่นะครับ
30
วิ่
เอ้ย301 3019
โอเค
ไปเอ้างั้นเดี๋ยวเก็บภาพไว้ให้เก็บภาพไว้ให้เดี๋ยวไปสมทบ
ไม่ใช่ 3015 3015 3015เออเนี่ยเจอ crowbar ละ3015คือคำตอบ
ทิ้งกูทำไม
ก็อยู่ข้างหลังนี่ไง
3015คือคำตอบได้ crowbar มา
เอ้าแล้วกูจะเดินมาทำไมไม่ให้เสียเวลาไม่ซัด เอาเลยเอาไปอันนี้เอาไปทำอะไรเอามางัดหน้าผีเหรอ
เออไม่งั้นนี่เออ
เมื่อกี้กูเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า
อะไรอะแถวนี้มีอะไรไหมวิ่งข้ามไปอะ
โอเคเรียบร้อยเข้ามาได้แล้ว
อุ้ยตกเอ้าเชี่ยอะไรเนี่ย
อุ้ยเจ็บ
ใครอะพระพุทธรูปครับ
เกมนี้ไม่ชอบทำเฮ้ย
พอผมเฮ้ย
เว้ยเว้ย
เอาแค่
เฮ้ย
นี่มัน Slender Head
ตอนที่สอง
อะไรวะ
มีตอนสองด้วย คราวนี้มันน่าจะโผล่มาจริงๆแล้วล่ะ
อุ้ยอันนี้น้ำท่วม
โอ้ยอันนี้แหละที่เป็นอะไรที่วิ่งยากเฮ้ยเอ้าทุกอย่างดับไป
โอ้ยเสียงหัวใจใครอ่ะ
ทุกคนนั่นแหละกูว่านะ
ตอนที่สาม
มันอยู่ใกล้ๆ
ตอนนี้ไม่อ่านในเรื่องมันเลยไม่อ่านในเรื่องมันเลย
อุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ หนึ่ง
1 บวก 2 บวก
อะไร เอ้ย
เฮ้ย
8
เอาแก้ก่อน
เฮ้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
เซเลนแมนเหรอ
เชี่ยอะไรอะ Slender Man เนี่ย
เฟิงมาที่โรงเรียนเฟิงมาเลยเฟิงมาเลย
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาย
โอ้
เอ้ย
ครับสวัสดี
ท่านบุซุนมาเนี่ยท่านบุซุน
ไม่
ตัว jump scare เรียบร้อย
โอ้กูตาย
ชิบหายแล้ว8749 แล้วพวกเราอ่ะ
1 บวก 2บวก 5เท่ากับ7 5บวก2เท่ากับ7 1บวก1บวก2เท่ากับ4 4บวก4บวก1
เอ้าเอ้ยอ๋อ
9 เอ้ยอันแรกเท่ากับ8โง่ย8 7 4 9ใช่ใช่ถูกแล้ว
อัจฉริยะเขาคิดกัน ดิไอ้แก่เดิน
ใจกูทำทำไมเนี่ย
ไอ้แก่เดินนำไม่ดิไอ้แก่นำเก่งนะ
เร็วขึ้นน่ะ
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ ครับเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
เอ้าทุกอย่างเงียบไปหมดแล้ว
ก็
เนี่ยแถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละ
เฉยๆเฉยๆไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เฉยเฉย
เฉยๆนะ
เฉยๆใช่ไหมอ่ะกลับนำ
ไม่เป็นไร
โอ้ยแก่ที่กู แต่เวลาโดน jump scare มันจะเริ่มชินๆเลยถ้าโดนบ่อยๆอ่ะ ไอ้แค่นี้ยังไม่โดนกูสัตว์ตกใจหมดไอ้แก่
ไอ้เหี้ย
ตกใจเลย
จะตะโกนอะไรเหี้ย
โอ้เอานี่ใหม่ก็
เอามาเอา
นี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูตกใจ
8
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
7 9
กลัวมันไม่
เอ้ยใครบอกว่า8749ไอ้เหี้ย8749
คุณคนจะต่อครับหันหน้ามาหน่อยครับ
8 เรียบร้อย
ไม่ดูหน้าไม่
อุ้ย
น้ำรั่ว
เว้น้ำ
อยู่บนเรืออยู่บนเรือหรือไงวะ
อะไรอ่ะอุ้ยกูขนลุกว่ะ
บนเรือเหรอเรือไททานิกเหรอเรือ
ให้กูนำซะแล้ว
กูไม่ไหวเลยจิแม่กูพุ่งทะยานรอเล่นรอเล่นรอเล่นอุ้ยแก่นี่ก็รีบวิ่ง
ไททานิกเหรอ
ไอ้แก่นี่ก็รีบจังเดี๋ยวมันก็มีให้วิ่งหรอก
เกิน เออพอมันมีวิ่งไม่ทันทีนี้มันก็หลอก ทำไมมันคุ้นๆจังวะ
อะไรอ่ะ แสงจะหายไป 50% เหรอ สู้ๆนะทุกคนเรามีแสงคูณ2อ่ะ
เปิดที่แสงคูณสองแปลว่าเอสก็จะกลับมาเป็นแสงปกติ
ช่วยเลยวะ
ไอ้ที่นี่มันคุ้นๆจังเลยเหมือนเราเคยเจอมาแล้วหรือเปล่า
น่าจะใช่แหละ
ไม่น่าใช่หรอกเพราะว่าตอนนั้นมีแค่ต้นซากุระต้นเดียว
เติบโตเปล่า เอาไปไหน
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงไอ้แกพาไปเจอทางแล้วเหมือนไอ้เคยดูอ่ะไอ้แก ไอ้เคยดูปะเนี่ย
มันสัญชาตญาณครับ
อะไร
พูดอะไรวะ
เลขอีกแล้ววะเนี่ย
โอ้ยไปดิแกน้ำเข้าไปนี้เยสครับเอาว่ะไม่ได้ว่าน่ากลัวเท่าไหร่เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ชอบกินน้ำนางนอน
เป็นเกตเหรอยังไม่เปิดด้วย
เป็นอนิเมะปะ
พวกผมจะเป็นซาตานเหรอ
อาโอบกวัน
เสกไปอยู่กับเนโนะ
เสกอยู่แมนเนาะ
เนี่ยมันเป็นตอนที่4แล้วเนี่ย
ที่สี่เหรอ
ไอวีแล้วอ่ะเยส
ว่าควรอ่านเว้ยแต่เราไม่ได้อ่านไง
ซัม พอร์ต ฟิลออเกตอะไรไหมนี่
อักษรอ่านยากว่ะ
อะไรวะให้มันทำมันให้ทำอะไร
ความ
นี่อย่าทิ้งกูดิอย่าทิ้งกูดิอย่าทิ้งกูดิ
ต้องไปหาอะไรแน่เลยว่ะมันต้องไปหาอะไรแน่เลย
แก่นำไปอีกแล้วเฮ้ยมันรู้เอ้ยอะไรข้างหน้าวะน่ะอ๋อ
ไม่ได้หาไอ้มีเสื้ออีกปะเนี่ย ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
หาผีเสื้อนี่แบบ
โอ้ย กูท้อ
แกพาไปไหนอ่ะเฮ้ยทำไมมึงรู้ทางเหรอ
เออ มันเดินมั่ว
เลยวะ ว่ะแล้วมันก็ไปเจออะ
ไม่กูเป็นคนนำเนี่ย
แต่คนลุกเหมือนกันนะ
ไอ้ตรงสว่างสว่างนี่มันดูแปลกๆว่ะดูไหม
เกมอ่ะ
เนี่ยสว่างเนี่ย
นี่
ว้ายเหี้ย
acting นะ acting นะ
เนี่ยมันหมักทะเลเฮ้ยอะไรอะตรงนั้นตรงนั้นอะอะไรอะ ไอ้เชี่ยแล้วมันมีทางไปต่อข้างๆเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจเต้นหัวใจเต้น อะไรอะ แถวเนี้ยแถวเนี้ย
ตุกตุกตุกตุง
แก้วหัวใจเต้น
ตึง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 เฮ้
อะไรอะ
ตึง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 เฮ้
เรามากินเหรอ เฮ้ยโวย
ไอ้ตาไม่เล่นมึงจะพูดบ้านะตามึงเล่นนะกูว่ามึงกรีดอ่ะ
เห็นเมื่อกี้เห็นอะไร เอ้ากลับหาย กลับหาย
กลับหลุด
กลับไปเรียนแน่เลยกลับไปเรียนถ้ากลับบอกอย่างเงี้ย
โอ้เด็กดี
ก็นะครับก็คน
ไม่กลับหลุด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  ฮัลโหลกลับ
เอ้าไม่เป็นไรเราดำเนินในเรื่องมาขนาดนี้แล้ว เราจะกลับหลังหันไปไม่ได้
ต้องออกแล้วล่ะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะทางออกเหรอใช่เหรอไม่ใช่
ไม่เป็นทางเดิมที่เดย์ออกมา
ใช่เออ
ใช่เหรอ
เออ
ไม่ใช่
ใช่ก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
บ้าน
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้านมนุษย์ บ้านมนุษย์
โอ้ทางอย่างนี้อีกแล้ว
เอา
กูละท่อ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรเนี่ยคืออะไรวะ
เสื้อ
หมุนได้เหรอ
ผีเสื้อ
ไม่ได้วะ
มันให้เรา
ไม่ใช่มี
ระวังหลังด้วย
หมุนแน่ หมุนได้หมุนได้หมุนได้
ระวังหลังด้วยนะเว้ยดี
เว้ยเอาหัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรง
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที
เดเปิด
เฮ้ยนี่ไงมันเปิดแล้วมันเปิดแล้วจิตไม่เอาดาบไปฟันหัวแม่งเลยไอ้สัตว์
โอ้โหดาบคาตานา
เอาดาวไปฟันหัว
โอ้ยมึงมาแม่มึงโดนกูฆ่านี่
ดาบคาตานา
อ๋อแต่ดาบมันกำหัว
เอา
อ๋อ
นะ
เอาดาบไปปักประตู ประตูเสียว
ใช่ ชิบหายแล้วไอ้เก๋
ยังอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่
น้องต้าเอ้ยไม่ใช่น้องต้ากับน้องกัฟต้องมาช่วยเราโดยการพูดบอก หรือแปลหรืออะไรสักอย่าง
เดี๋ยวไม่ก็เสียงกรี๊ดกับนะครับ
ข้างหลัง
ใจเย็นครับ ไอ้เก๋มันใช่ทางนี้เหรอวะมันกลับมาทางเดิมปะเนี่ย
หยาบครับหยาบ
ต้องไปหาสระ
เราพยายาม
มาปิดประตูตอนนี้
ไม่ต้องไปหาสุสานตรงนั้นเหรอโอ้ยหัวใจเต้นแรง
หน้าแดง
โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ย
กูตาย
เอ้า
เอาของหายหมดเลย
ดาบกู เฮ้ยเราจำได้เราเดินเลี้ยวมาจากทางนี้ไอ้ไฟอิงอะตายไปไฟอิงไปตายไป
แล้วของดาบนั้นล่ะ
ก็มันหายไง
ไอ้เชี่ยนั่นไม่นะ
มึงจำไม่สัตว์ ไอ้เจนนั่งหัวเราะอยู่ไอ้เจี๊ยแล้วมันกี้ไง
ผมก็กินเหมือนกันครับ
อุตส่าห์นำมันก็ไม่ยอมหนี
คนจะแปดย้ายไปเลยครับ
นู่นไป
คนละแปดย้าย
อุตส่าห์นำแล้วไม่ยอมหนี
มานี่
อุตส่าห์นำแล้วไม่ยอมหนีโอ้
โม
ทางไหนวะลืมแล้ว
ทางนี้แหละทางนี้แหละ
เมื่อกี้แบบ โอ้ราแล้วเขาโอ้ย ไอ้ผีเวรนี่แม่งเอ้ย
ปิดไม้แป๊บ
ว้ายไอ้เจี๊ยมันวิ่งอยู่นะไอ้เหี้ยมึงมาไอ้สัตว์
ไหนวะทำไมกูมองไม่เห็นวะไอ้ตากูบอดวะเนี่ย ไหนมันว่า
เย็นเคน่ารัก
ไม่อยู่แถวนั้นน่ะเมื่อกี้มันจะวิ่งมาแถวนี้ ต้องบอกเราคือว่า
เฮ้ยดี
ดำน้ำ
มึงเก่งเหรอ
มันดำน้ำแล้วเด
ดี
ไอ้ไม้ยี่มัน
มันดำน้ำ
ตอนนี้มันอยู่ตรงนั้นแล้วนะ
ดีดี ดีดี
เป็นไกรทองแล้วเดมัน
ดี
เดิน
มันอยู่หลังต้นไม้ดี
อ๋อมันกลัวแสงไฟเหรอ มึงเนี่ยนะกลัวแสงไฟไอ้ผี
ใช่
กลัวอย่างมึงกลัวแสงไฟ
ยาว เหี้ย มึงเห็นมึงไว้มึงเห็นบนมือกูไว้เนี่ยมันคืออะไร
แสงไฟครับ
กลัวไฟ อ๋อแต่พออยู่ในน้ำแล้วมันลดเหรออยู่ในน้ำแล้วมันลดไหม
ไฟฟาดแม่งเลยสัส กลัวไฟฟาด
เฮ้ยเดี๋ยวมันเต้นอีกแล้วมันมา
เว้ยกูอยู่ตรงไฟแล้ว กูไฟฟาดแม่งเลยผีเวร
กูว่ามันมีไฟเยอะแยะมึงเคยโดนดาบปักหัวไหมไอ้ผีเหี้ย
อยู่ในไฟบ้าน
ไปถูกไฟฟาดหน้าแบบกลัวไฟ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
มันอยู่ไหนแล้วอ่ะ
หาก่อนหาก่อนหาก่อนโอเคไม่มีไป
เดมันหลบอยู่หลังต้นไม้
กูไม่อยู่แล้ว
กูเสียวเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ตาเสือ บอกว่า
หัวใจเต้นแรงได้เลยไม่เป็นไรเราจะให้ ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะทำ EP พิเศษมาอยู่กับน้องต้านะครับให้น้องต้าเล่นเลยนะครับเดี๋ยวพวกเราจะเป็นคนเล่น
ครับครับ ไม่ครับมันจะมีสองครั้งไงก็คือครั้งแรกก็คือลุงพีกับอีกครั้งนึงก็คือไอ้ต้า
อย่าโดนเน้นเว้นว่ะ
มินมิน อะไรคือมินมิน
ให้ต้านำนะ ให้ต้านำนะ
น้ำเตือนมานะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ปล่อย
มึงแบบพูดเยอะ
ฮ่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิกูไม่มีวิ่งดิ
<laughs> ไปตรงไหนพุ่งตรงพุ่งตรงเลยไหม3 2 1ไปข้างๆก่อน
ไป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 
อย่ามานะมึงอย่ามานะอะไรไอ้แก่หายไปไหนนี่โอ้ยมันเดินเล่นอยู่น่ะ
ไป ไอ้เจ๊
ไหนวะ
ไอ้วะกูมองไม่เห็นเดี๋ยวกูตาไม่ดีอ่ะเฮ้ย
ไอ้วิ่งดิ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 
ไอเดมันตายดิ
ไหนวะดี
เดโอ มันให้วิ่งไปแวะตรงแสงไฟเปล่า
มันจะมาหากูไหมมึงมันจะเดินเรียกกันไปเลยตรงนั้นแหละตรงกันใกล้กว่าไหมอ่ะ
มันจะได้แบบหนีไป แวะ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 ไปที่ไฟแวะไปที่ไฟ
ไหนมันวะ กูอยู่ดีมันอยู่ไหน
มันไม่ได้อยู่แถวนี้มึงเดินมา
มัน
มั่นใจ
มั่นใจ
อยู่บนต้นไม้มันอยู่บนต้นไม้
มึงอย่าพูดมากต้าไม่ได้เล่น
โอ้ยพี่พูดมากจังเลยเป็นนกหรือไง
เดี๋ยวกูก็ตาย
หายไปไหนอ่ะ
นั่นไงแก
แก่ยืนรออยู่น่ะ
เขาไม่มีวิ่งอ่ะ
ไอ้แก่ทำไมเร็วจังวะ ชินิเม
เฮ้ยเรากูก่อนกูไม่มีแสง
ง เว้ยอะไรอ่ะ
มาแล้ว
อันนี้เอาดาบปักไว้ตรงกลางใช่ไหมปักเข้าหัวอ่ะ
ไอ้เก๋ อ้าว
ไม่ใช่แน่เลย
อ้าว
อันนี้อะไรหาไม่ออก ไปเราว่าเราไปที่สุสานตรงที่เราเคยเจอกันดีกว่า สวัสดีครับผมมาดีนะครับ
ใจเย็นๆครับ
ไปกินผี
ไอ้แก่พยายามแวะที่ไฟมาเหอะ บ๊ายบาย
บ่อน้ำเนี่ยมันมีบ่อน้ำด้วยเหรอ
บ่อน้ำไหน ไม่เคยบ่อน้ำใจเย็น ไอสารปะลองไปดูลองไปดูลองไปดู
ไอ้แกไปเลยไอ้แก
ไอ้ชี้มันอยู่ตรงนั้นไอ้นี่มันเดินมาเดินมาอุ้ยมันจะเดินไปมาวายไปดีไปดีไป
ตรงไหนนะไปตรงไหน
ทำไมกูไม่เห็นวะ
มานี่มานี่ตามมาเดี๋ยวถ้าเราเห็นเดี๋ยวเราบอกเดี๋ยวเรากรีดเองแหละมาตามมา
เอ้ย
แวะก่อนแวะก่อนแวะก่อนพักวิ่งก่อนพักวิ่งก่อนพักวิ่งก่อนเดี๋ยวกูด้วย
กูไปเร็วไอ้เหี้ยแล้วมันเล่น ไอ้เหี้ยมันเล่นแบบมันเล่นเลยนะเว้ยแบบพุ่งมาไม่ฆ่าทิ้งเลยอ่ะ
ตามมา
แฮ่
แม่มึงไงสัตว์
เห็นแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันอ่ะยังไม่รู้จุดหมายเลย
โอ้น้องไงแกไม่ได้สุสานแล้วมึงไหวเนาะไอ้เหี้ย
ตกหัวข้อมันอ่ะพี่ไปตกหัวข้อมา
เขาไม่ยอมตามมาโอ้
แล้วมึงวิ่งอย่างไวเอ้าแล้วไอ้ไฟอยู่ไหนเดี๋ยวมาแป๊บแป๊บ
ก็มึงวิ่งเดินไหนแก เรียบร้อยแล้วเขาปัดเรียบร้อยแล้ว
ปักด้วยอีกคน
ทำอยู่วิ่งตกหาพ่อมึงอ่ะ
โคเคนทำ อ๋อ
ไอ้ตาโดนด่า ตาโดนกับด่า
โอ้
ก็แต่มัน
ไม่ได้ยินเสียงกับกรีดเลยได้ยินเสียงแต่เด็กกรีดแบบเขาตะโกนเนี่ย
เว้
วี
โอ้
เดี๋ยวนี้เว้ยมันมามันมามันมามันเดินเล่นอยู่มันเดินเล่นอยู่มันเดินเล่นอยู่
ไหนไว้เป็นโซวีเพิ่มแสงอยู่
ไอ้นั่นมันเดินเล่นอีกแล้วนะมันเดินอยู่น่ะเฮ้ย
ไปถ่าย ไอ้แก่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 
ไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้แก่ ไป ไปไปไป มันก็มีแสงไฟในตัวนี่หว่า
มันมี
ที่ไหนไฟอิงอ่ะ มันดูดิ
เออไปเรียนดีกว่า
กระทืบมันดิกระทืบมันดิน่ะมันบอกมันจะทำตามสัญญา
นู่นข้างหลังนู่นข้างหลังอ่ะหันทางไปอ่ะ
อ๋อเฮียอะไรนะวิ่งมาดิเอ้ย เฮ้ยหัวใจเต้นหัวใจเต้นพูดมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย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 วิ่งดิสันเข้ามาดิมาดิจ้าเอ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้แก วิ่งไป เลยจ้า ไอ้ดีวับไปแล้ว
ที่ไหนวะเนี่ยอุ้ย
ลูกปี กว้างสุดท้ายอ่ะลูกปี
ที่ไหน
เราผมก่อนครับผมกำลังวาร์ป
กูเจอมือเต็มเลยเดินตรงมาเดินตรงมาเลย
เดินไม่ได้ นั่นแหละ
ตามมาเดินตรงมาเดินตรงมา
เอาเขาวิ่งไม่ได้ เขาวิ่งอะไรละ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรเซนเฟน
โอเคครับโอเคครับ
ชิงเฉงชังชิง
เฮ้ยอะไรตรงนี้อ้าว
อุ้ย
นี่มัน
ในมือมึงวะ
นั่นไงน่ะมือ
อุ้ย
เต็มเลย
ยิ่งกว่า Home Sweet Home นะครับ
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ยังกับ Home Sweet Home
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
เฮ้ยข้างหลังกูเนี่ย
ว้าว เฮ้ยถอยหลังมาก่อน
เฮ้ย อย่าแตก
อ้าว
เอาแตกเอากูแตกเอาไอ้
เว้ยพ่อมึงมือปัญญาอ่อนไอ้สัตว์ คุยแดงคุยแดงมือมึงคุยแดงคุยแดงคุยแดง แกจับหัวกูเหรอว้ายจับไม่โดนโง่
ไปหมดละ
แดงคุยแดงคุยแดงไอ้คุยแดงมือปัญญาอ่อน
กู รีบ ว้าวกูเตะอีกแล้ว
มันเข้าไปต่อว่ากูมาตรงนี้คนเดียวโอเคมันมีเพื่อนมาแล้ว รอมือโผล่นะครับนี่ครับ ไปดิไปดิไปดิวู้มือมันยืดออกมาเร็วนั่นมันจะจับพี่อะไรอ่ะ
Baba Booey.
อ้าวเหี้ย
ดีแตก
กูแตกอย่าทิ้งกูไว้ข้างหลังดิครับ
safe zone
อย่าทิ้งกู เฮ้ย เอามือมึงมาดิเออ
จะสแกนเยอะชิบหายเลยเกมเนี่ย
เฮ้ยใครได้กลับมารับหน่อยใครสักคนนึงอ่ะ
หมดแล้วเหรอ เขาไม่วันอยู่บน
นี่มารับหน่อย
มึงไปดูเขาเดินตามไฟยิ่งมาหมดเลยเว้ย
ผีน่ารักว่ะ ทำไมผีน่ารักจัง
ว้าย
เขาไม่วันอยู่บนเขาไม่วันยินดี
อ้าวโว้ยคาคาคากู
นั่งไงนั่งไง นั่งไงดีนั่งไงดี
ผีน่ารักมากเลย
มันจะจับหัวกู
เดพยายามเดินขอบมาดีเดินขอบมาระวัง เกือบ
ตูม
ไป
อ้าวกูมาถึงแล้วไอ้มือปัญญาอ่อน ถ้ากูตายกูจะไม่เล่นแล้วโอ้อะไรนี่ นี่มันเฮ้ยตัวเชียอะไรน่ะหวัดดีพี่
เฮ้ย ไอ้ลูกไก่เอ้า
ว้าวมาลงน้ำไปแล้วมาลงน้ำมาแล้ว
อย่ามันมุดน้ำ
อะไรให้ ทำอะไร ไปแล้วกูทำอะไร
อะไร เติมฟิต
หาของอีกแล
หาอะไรมาวางอย่างนั้น้อ่ะ
ว
โอ้ยมันอีกแล้วเหรอไอ้ผีเสื้อ มึงอีกแล้ว
มึงหาเพื่อนมึงไม่เป็นหรือไงไอ้มันกำลังจะขึ้นมาเหรอ
อะไร
อะไรวะ
มันมุดน้ำอ่ะไอ้ชิบหาย
มันหมายถึงผีเสื้อที่เราใช้ไปมั้งไม่ไปไง
มันหมายถึงผีเสื้อ นะครับเจ้าสองใช่ แรกตัวเมื่อกี้ที่มันมุดน้ำเหรอ
มันคงจะมาจักแก่เราแล้วก็ดึงเราลงน้ำไป เพราะฉะนั้นแล้ว
มันคือปีศาจตัวเฮีย
ไปตรงสี เพราะฉะนั้นแล้วไปตรงสีแดงกันเถอะ ถ้ามันมีโซ่มันมีโซ่อยู่หรือว่าต้องเดินไปที่โซ่โอ้โห
เปิดไปได้
แม่ ฝึกไม่ได้อะ ไอ้ตรงนั้น
กูต้องไปหาอีกแล้ว
ไปตามโซ่ไปตามโซ่มันมีโซ่อยู่อ่ะมันมีโซ่อยู่ มันจะมีโซ่เนี่ยไปทางนี้ไปทางนี้ คุยกูเดินไม่ได้
คือห้ามตกน้ำเหรอ
ใช่ใช่เลยเฮ้ยกูเดินไม่ได้ เดี๋ยวกูต้องมาปีนต้นไม้มึง
หรือว่า
เกี่ยวกับต้นไม้โอ้ยไปต้นไม้คุยกูมากูปีนเองมา พี่มาเฮ้ย
ตัวอะไรวะเมื่อกี้แดง
เฮ้ยไอ้แก่ไปได้ไงอะไอ้แก่ปอ อ๋อนี่ไง กดชิปวิ่งมากดชิปวิ่งมา กูต้องพาเข้าไปป่านี่จริงอะ เชี่ยเนี่ยอ๋อ นี่ใครก็ได้เดินไปเดินไปไม่ได้
มันไปเอาของมาคนเดียวมันก็ไปได้กันหมด
ไอ้นี่ไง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  เจอแล้ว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 
เจ้าของ ต้นไม้ที่ถูกผนึกกุมความลับไว้มากมาย
นี่ได้มาแล้ว
ความลับอะไร
ได้มาแล
มันไม่จบ
้วนี่ มันเอาเหี้ยอะไรกูไปแล้วจ้า
หุ่นเป็ด มันไป
โรคจิตเหรอมึงโรคจิตเหรอโรคจิตเหรอ มันเหี้ยอะไรเล่ามันยังไม่จบ
กูก็คิดว่ามันจะวาร์ปเนาะ
รออะไรอ่ะ คำเตือนสีแดงขึ้นอ่ะ ขนลุกว่ะ อะไรทำไม
อยู่ข้างหลังสุดไม่ปลอดภัยเลย อยู่ข้างหน้าสุดก็ไม่ปลอดภัยเช่นกัน
เพราะฉะนั้นแล้วที่ปลอดภัยที่สุดคือตรงกลาง
เอา
เย้
โหลด
จบเกมแล้ว
loading please
เอ้
loading กลางโหลด
จบเกมแล้ว เดี๋ยวค่อยต่อใน EP หน้าไหม โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับใครที่อยากจะดูต่อก็ไปต่อใน part 2เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแบบเล่นให้จบแล้วค่อยมาให้คนตัดต่อแล้วค่อย ตัดเป็น part 2ให้นะครับถ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
กด dislike กด report
กดแม่งให้หมดเลย เย้
<laughs> ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอ้ย